สวัสดีครับท่านผู้ฟังดูยัง Channel ที่เคารพ วันนี้ดูยัง Channel มีเรื่องเล่าสมภารเป็นเปรตมาเล่าให้ฟังครับ ซึ่งเรื่องราวนี้เขียนโดยอาจารย์อิทธิเวชและขอขอบคุณท่านผู้เขียนมาณที่นี้ ด้วยครับ หลวงพ่อพุธ ฐานิโยท่านเป็นพระเถระผู้ใหญ่ที่ได้รับความเลื่อมใสศรัทธาจากทุกชนชั้น เวลาที่ท่านเทศน์โปรดญาติโยมและอบรมพระภิกษุสามเณร หลวงพ่อท่านมักจะนำเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตต่างๆที่ท่านได้พบเห็นมาเล่าให้ฟัง แต่ละเรื่องราวล้วนเป็นสิ่งที่น่ารับฟังทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรรมเวรและเรื่องของภูตผีปีศาจล้วนน่าฟังให้ทั้งความสนุกตื่นเต้นขนหัวลุกและความรู้ แต่ละเรื่องราวที่ท่านนำมาเล่าล้วนเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในอดีตที่ท่านสัมผัสมาด้วยตนเอง อย่างเรื่องเปรตสมภารที่ผู้เขียนกำลังนำท่านทั้งหลายไปสู่ความระทึกในวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานี วัดนั้นไม่ใช่วัดร้างแต่เป็นวัดที่มีสมภารมีพระเณรอยู่กันเป็นปกติ พระเณรในวัดต่างก็รู้กันดีว่ากุฏิเก่าหลังที่ผุพังนั้นมีเปรตอดีตสมภารสิงอยู่ไม่ยอมไปผุดไปเกิดวันดีคืนดีโดยเฉพาะวันพระใหญ่คือ15 ค่ำมักจะออกมาปรากฏตัวหน้ากุฏิให้พระเณรและญาติโยมที่ผ่านเข้าไปในวัดยามค่ำคืนหรือหลังตะวันตกดินได้พบเห็นในกายหยาบ พวกชาวบ้านไม่กล้าเข้าไปในวัดยามค่ำคืนคนเดียวต้องไปหลายๆคนขืนไปคนเดียวเป็นได้เจอไม่เดินนำหน้าก็เดินตามหลัง ทำเป็นเสียงเดินแต๊บๆเหมือนคนเดินใส่รองเท้าแตะเดินตามหลังมา พอเราหยุดเดินเสียงนั้นก็เงียบหายไป เมื่อเราเดินต่อไปก็มีเสียงคนเดินตามหลังมาอีกเราเดินคนเดียวเจออย่างนี้ พวกชาวบ้านเล่าว่าบางทีก็มีเสียงเหมือนคนเดินนำหน้ามีแต่เสียงแต่ไม่เห็นตัว บางคราวเหมือนสิ่งของหนักๆตกลงมาจากต้นไม้กระทบพื้นดังตุ๊บ เหลือบมองไปดูก็ไม่พบสิ่งใด มีแต่ความว่างเปล่าทุกอย่างเป็นปกติ คนขวัญอ่อนเจอแบบนี้ไม่ยืนตัวแข็งอยู่กับที่ก็ต้องวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิตแน่นอน พวกชาวบ้านและพระเณรในวัดบ้านชีทวนอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีอยู่ไม่เป็นสุขมีความเดือดร้อนมาเป็นเวลาหลายปีแล้วนับตั้งแต่สมภารได้มรณภาพไปมีปรากฏการณ์แปลกๆน่าขนหัวลุกมาโดยตลอด หลวงพ่อเล่าว่าวัดนี้ท่านไม่เคยไปเลยสักครั้ง แต่เมื่อได้รับนิมนต์ท่านก็เดินทางผ่านป่าดงและทุ่งนาด้วยความยากลำบากกว่าจะเดินไปถึงก็มืดค่ำแล้ว หลวงพ่อได้พักอยู่ในกุฏิหลังหนึ่งที่ทางวัดจัดรับรองไว้ เมื่อสรงน้ำชำระร่างกายเรียบร้อยก็สวดมนต์ไหว้พระตามปกติ จากนั้นก็ทำสมาธิ พอจิตสงบลงก็เกิดนิมิตขึ้นมา มีกุฏิร้างเก่าๆอยู่หลังหนึ่ง ในกุฏินั้นมีพระอาศัยอยู่รูปหนึ่งรูปร่างผิดไปจากพระธรรมดาทั่วไป คือรูปร่างสูงกว่าคนธรรมดาเป็น2 เท่ายืนแอบมองดูหลวงพ่อทางช่องลมของกุฏิแล้วตะโกนมาว่า ท่านผู้มีบุญช่วยกระผมด้วย กระผมพระครูศรีเป็นเปรตอยู่ที่นี่มานานมีความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ได้โปรดเถิดท่านผู้มีบุญ พอสิ้นเสียงก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา เกิดนิมิตแปลกๆต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลในวัดนี้แน่ พระครูศรีเป็นใครหนอ กระทั่งรุ่งเช้าของวันใหม่ พอมองเห็นว่าอะไรเป็นอะไรแล้วหลวงพ่อได้เดินสำรวจดูกุฏิที่มาปรากฏในนิมิตมีจริงหรือไม่และอยู่ตรงไหน เดินสำรวจบริเวณรอบวัดไม่นานก็ได้เจอกับกุฏิหลังหนึ่งเก่าคร่ำคร่าพังแหล่มิพังแหล่เหมือนมาปรากฏในนิมิตเลย ใช่แล้วหลังนี้แหละ จึงเดินเข้าไปสำรวจภายในสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆที่เห็นในฝันนั้นมีอยู่ในกุฏิหลังนี้หมด ไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนก็ยังอยู่แต่อยู่ในสภาพที่ชำรุดทรุดโทรมมากเวลาฝนตกลงมาก็เปียกหมด เนื่องจากหลังคาผุพังเป็นรูๆเหมือนดาวกระจาย กลางวันก็เจอแดดส่องทั้งวันเพราะถูกทอดทิ้งปล่อยให้ร้างมานานหลายสิบปีแล้วนั่นเองตั้งแต่หลวงพ่อยังไม่เกิด เมื่อสำรวจแล้วก็ได้เวลาผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านมาจังหัน หลวงพ่อก็เลยถือโอกาสถามพวกโยมว่าที่วัดนี้มีพระชื่อพระครูศรีอยู่ที่นี่มีไหม ชาวบ้านพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามี จากนั้นก็พากันเล่าเรื่องราวให้ฟังว่า ท่านเป็นพระมาจากเวียงจันทร์มาสร้างวัดนี้ขึ้นมาและอยู่เป็นเจ้าอาวาสจนกระทั่งมรณภาพลง วิญญาณของท่านไม่ยอมไปผุดไปเกิดเป็นเปรตสิงอยู่ในกุฏิหลังนั้น ชาวบ้านพูดพร้อมกับชี้มือไปยังกุฏิที่เก่าแก่ที่รกรุงรังไปด้วยเถาวัลย์ เอาโยมรู้ได้อย่างไรว่าท่านสมภารเป็นเปรต อย่าไปกล่าวหาท่านนะถ้าเรื่องไม่จริงเดี๋ยวเป็นบาปตกนรกนะโยม ชาวบ้านจึงบอกว่ารู้ว่าท่านเป็นเปรตมานานแล้ว ก็เวลาที่พระเณรไปเอาหนังสือที่กุฏิหลังนั้นไปอ่านเพื่อศึกษาหาความรู้ ถ้าส่งไม่ทันก่อนตะวันตกดินท่านพระครูศรีที่เป็นเปรตจะตามไปทวงถึงกุฏิเลยแหละพวกพระเณรต่างก็รู้กันดี เอาของอะไรในกุฏิหลังนั้นไปจะต้องรีบนำเอาไปคืนก่อนจะมืด พระเณรเคยลืมนำไปส่งคืนนั้นทั้งคืนเปรตสมภารจะเดินมาเคาะข้างฝาและหน้าประตูทั้งคืนไม่ต้องได้หลับได้นอนกันละ พอพวกญาติโยมเล่าให้ฟังเช่นนี้หลวงพ่อนึกขึ้นมาได้ว่าตอนที่แปลภาษาบาลีมันมีในพระคัมภีร์เกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นอยู่ของเปรตว่า ถ้าเป็นเวลากลางวันพวกเปรตจะมีความสุขสบายมากยิ่งกว่ามนุษย์ เปรตบางตนมีวิมานเงินวิมานทองพร้อมข้าทาสบริวารคอยปฏิบัติรับใช้บนสวรรค์เสวยอาหารทิพย์ แต่พอตะวันลับฟ้าไปแล้วความมืดเข้ามาแทนที่ พวกเขาจะออกไปเสวยวิบากกรรม พวกเปรตที่ไปแย่งตักอาหารเขานี่ตัวโตแต่ปากของมันเล็กเท่ารูเข็ม แม้ได้อาหารมาดูดกินเท่าไรมันก็ไม่อิ่มจะเกิดความหิวโหยปวดท้องปวดไส้สุดแสนจะทรมานจนกระทั่งฟ้าสว่างแล้วนั่นแหละมันจึงจะกลับไปเสวยสุข ในพระคัมภีร์เขียนไว้อย่างนี้ เมื่อหลวงพ่อรู้แล้วว่าที่วัดนี้มีเปรตสมภารจริงๆ ท่านจึงหาทางส่งให้ไปผุดไปเกิดด้วยการนำกฐินไปทอดในเวลาต่อมา หลวงพ่อเล่าว่าวันนั้นมีพระมารวมกันหลายรูปพระอาจารย์หลวงพ่อผายก็ตามไปด้วย วัดนี้เป็นวัดมหานิกาย เมื่อพระมารวมกันแล้วหลวงพ่อก็ได้ประกาศให้คณะสงฆ์ทราบว่า อดีตสมภารของเราคือพระครูศรีท่านมรณภาพไปเป็นเวลาหลายสิบปีแล้ว แต่วิญญาณของท่านเป็นเปรตอยู่ที่นี่ยังไม่ไปไหน บางทีท่านอาจจะทำผิดต่อสงฆ์อย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าหากว่าท่านได้ทำผิดต่อสงฆ์ก็เป็นหน้าที่ของสงฆ์ที่จะอนุญาตให้ท่าน เรามาอธิษฐานจิตใจอนุญาตให้ท่านเสีย ถ้าหากว่าสงฆ์ท่านใดไม่เห็นดีเห็นชอบด้วยก็ขอให้นิ่งอยู่ ถ้าสงฆ์ท่านใดเห็นดีเห็นชอบด้วยก็มาสาธุขึ้นพร้อมกัน สงฆ์ที่อยู่ที่นั่นได้สาธุขึ้นพร้อมกันแล้วก็นั่งสงบจิตแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้ท่านพระครูศรีเป็นอันจบพิธี หลังจากส่งวิญญาณเปรตพระครูศรีไปผุดไปเกิดแล้ว กุฏิหลังเก่าอายุเกือบ100 ปีนั้นได้รื้อทิ้งก่อสร้างกุฏิหลังใหม่ขึ้นมาแทน ต่อมาหลวงพ่อพุธได้ไปเล่าเรื่องเปรตพระครูศรีให้หลวงพ่อบุญชินวังโสฟัง พอเรียนท่านว่าเปรตพระครูศรีไปเกิดแล้ว ท่านได้ยินเช่นนี้หลวงพ่อบุญได้พูดขึ้นมาว่า เมื่อก่อนนี้ผมกับพระอาจารย์ใหญ่หลวงตาพรได้ไปโปรดมันก็อยู่บนกุฏินั่นแหละ พวกเรานั่งสมาธิภาวนากำหนดจิตแผ่ส่วนกุศลไปให้มัน มันไม่ยอมรับ พอดับไฟมันก็จะมาเดินกึกกึกกึกขึ้นบันไดมาเปิดประตูตู้หนังสือใบลานแล้วนำออกมาคลี่ได้ยินเสียงคลี่ดังแครกแครก พอจุดไฟขึ้นมาดูก็ไม่พบอะไร มันมาเล่นมาหลอกอยู่อย่างนี้ทั้งคืนยันรุ่ง เจ้าไปโปรดมันให้พ้นทุกข์พ้นร้อนไปเจ้าก็เก่งกว่าครูบาอาจารย์ซี หลวงพ่อพุธจึงตอบว่า ผมไม่ได้เก่งหรอกครับหลวงพ่อ แต่ว่าผมได้ทำถูกแบบทำตามหลักพระธรรมวินัยเท่านั้นเอง ท่านพุธทำอย่างไรหรือ ก็อุทิศส่วนกุศลไปให้ด้วยการนำกฐินไปทอดแล้วประกาศให้คณะสงฆ์ที่มาร่วมงานอนุญาตให้ท่านในความผิดพลาดเพื่อท่านจะได้หลุดพ้น ตอนนี้วัดบ้านชีทวนไม่มีเปรตพระครูศรีอีกแล้ว วัดบ้านชีทวนมีความสงบสุขตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา และนี่ก็เป็นผลงานส่งวิญญาณให้พ้นจากความทุกข์ทรมานของหลวงพ่อพุธอีกครั้งหนึ่ง หลวงพ่อไม่ต้องใช้คาถาอาคมปราบผีไล่ผีเหมือนหมอผีอื่นๆ ท่านเอาความดีความเมตตาเป็นคาถาวิเศษที่ครูบาอาจารย์ของหลวงพ่ออบรมสั่งสอนมา ได้ผลยิ่งกว่าวิชาปราบผีเป็นไหนๆ เพราะความมีเมตตาของหลวงพ่อพุธนี้เอง ไม่ว่าหลวงพ่อท่านจะอยู่ที่ไหนตามป่าตามเขาหรือในถ้ำ ท่านจะได้รับความคุ้มครองจากเหล่าเทวดาและภูตผีวิญญาณเจ้าถิ่นเสมอ และนั่นก็คือเรื่องราวของสมภารเป็นเปรตที่เราหยิบยกนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังในวันนี้ครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ สวัสดีครับ